เผยนาทีขอแพทริเซียแต่งงานพยายามสองครั้งถึงสำเร็จ พร้อมฤกษ์แต่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบ และรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับแพทริเซีย โดยวันนี้เราจะพาไปชมโมเมนต์ที่สาวแพทริเซีย ถูกแฟนหนุ่มโน้ตขอแต่งงานกันค่ะ วันที่ หก ตุลาคม นักธุรกิจหนุ่มไฮโซชื่อดังโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์จัดงาน บี ยู Business Level เปิดตัวผลิตภัณฑ์ โนล่า Superfoods ธุรกิจใหม่ของตนเอง พร้อมอัปเดตเรื่องวิวาห์กับนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดหลังคุกเข่าขอฝ่ายหญิงแต่งงานไป เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาล่าสุดแพทริเซียบอกว่ากำลังจะไปลองชุด อันนี้หมายถึงชุดแต่งงานหรือเปล่า ใช่ครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นชุดอะไร แต่น่าจะเป็นหนึ่งในงานแต่ง ขอไปแล้วเลยพูดได้ครับ หัวเราะ ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าและเตรียมตัวอยู่มีเรื่องเรียบร้อยแล้วครับ ภายในปีนี้ซึ่งก็จะเรียนเชิญทุกคนอย่างเป็นทางการอีกรอบด้วยครับ เหลืออีกไม่กี่เดือนเอง จริงๆฤกษ์เนี่ยเราได้ปีนี้เลย หรือว่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เลยคิดว่าเอาปีนี้ดีกว่า ช่วงประมาณเดือนธันวาคม ส่วนเรื่องวันและสถานที่จะขอแจ้งอีกที ย้อนกลับไปโมเมนต์วันที่ขอแต่งงาน คือเราตั้งใจว่าอยากจะเป็นเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว แล้วก็ด้วยการที่ผมเรียนรู้ว่าน้องเขาเป็นคนยังไง เลยคิดว่าอยากจะทำให้มันธรรมชาติที่สุด ฉะนั้นก็ต้องหาโมเมนต์ที่มันเซอร์ไพรส์เขาจริงๆ อยากจะเล่าว่ามันเป็นความพยายามครั้งที่สอง ไม่ใช่ว่าขอครั้งที่สองนะครับ คือเกือบจะขอเขาโมเมนต์หนึ่ง เดี๋ยววันไหนจะแชร์ภาพให้ดู มันไม่ได้เกิดจากการ fail แต่ว่าพอผมจะขอแล้วมันเกิดการตื่นเต้นเลยคิดว่าไม่ใช่ครั้งนี้ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในทริปเดียวกันเลยครับ ครั้งแรกคือจังหวะมันไม่ดีเลยหยุดไว้ก่อน แล้วก็มีโมเมนต์อีกรอบ ครั้งที่สองคือต้องรวบรวมสติมากขึ้นใช่ไหม พอครั้งแรกผ่านไปก็รู้แล้วว่าเราต้องรวบรวมสติขนาดไหน เลยพอทำใจก่อนได้ แพทริเซียบอกว่าทริปนั้นอารมณ์ไม่ค่อยดีเพราะเป็นช่วงมีรอบเดือนด้วย ใช่ครับ ผมก็ดูจังหวะตื่นมาแดดออกน้องอารมณ์ดีดูทิศทางนิดนึง การเซอร์ไพรส์ครั้งนี้เราวางแผนคนเดียว แต่ก็มีแจ้งขอกับที่บ้านเอาไว้ ตอนที่คุกเข่าลงไปขอเขาพูดกับน้องว่าอะไร จริงๆพูดไม่ออกแล้วเราก็พูดออกมาว่าโอเคแต่งงานกันไหม ถามว่าทำไมต้องเป็นทริปนั้น ผมรู้สึกว่าเราก็คบกับน้องมาสามปีแล้ว ถ้าไม่ใช่เวลานี้อีก หนึ่งถึงสอง ปียังไงก็เป็นคนนี้อยู่ดี เลยคิดว่าก็เป็นจังหวะนี้เลยดีกว่า แต่ว่าตอนแรกคิดว่าฤกษ์แต่งน่าจะเป็นต้นปีหน้ามีเวลาให้เตรียมตัวหน่อย แต่พอไปดูวันปุ๊บก็ได้ประมาณเดือนธันวานี้เลย จุดไหนที่ทำให้รู้สึกมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องเป็นภรรยาของเรา ด้วยเวลาแล้วก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่น่ารักจริงๆ จิตใจก็น่ารักมาก ดูแล้วไม่มีอะไรที่ผมจะติเขาได้เลย เลยรู้สึกว่าคนนี้น่าจะเป็นคู่ของเรา แล้วก็อย่างที่บอกว่าผมรู้สึกจริงๆว่าถ้าไม่ใช่ปีนี้ อีก สองสาม ปีอยู่ด้วยกันผมก็ยังขอเขาอยู่ดี เลยคิดว่าน่าจะได้แล้วก็ลองดูจริงๆก็เคยได้บอกเหตุผลนี้กับเขาเหมือนกัน เพราะเขาเองก็เคยถามว่าทำไมเป็นเขา พอรู้แล้วน้องก็เขิน เห็นว่าตอนแรกแหวนที่ให้น้องขนาดไม่พอดีใช่ครับ ขนาดแหวนใหญ่ก็ต้องปรับตอนแรกก็จะวัดนิ้วนั่นแหละ แต่ก็คิดว่าไม่เป็นไรเราให้ก่อน แล้วค่อยเอามาปรับเอาครับ แหวนวงนี้เป็นของคุณแม่ งานแต่งของเราจะเป็นงานใหญ่เลยไหม น้องก็เคยคุยว่าอยากจะได้งานที่เป็นงานกันเอง